สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านนะคะ ไปตำบลสะเมิงเหนือนะคะ หลังจากที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าไปสะเมิงเหนือไปยังไงไปทางไหนได้บ้างนะคะ ก็ไปทางเดียวนี่แหละค่ะง่ายแล้วก็ใกล้ที่สุดนะคะ ถ้าจาก ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ไปจนถึง ประมาณที่อบต.สะเมิงเหนือนะคะ ที่เราปักหมุดกันคราวก่อนเนี่ยระยะเวลาระยะทางก็จะประมาณ 42 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เรา มาจากในเมืองและตอนนี้กำลังอยู่ที่อำเภอแม่ริมแล้วนะคะ มีสัญลักษณ์อะไรว่ามาถูกหรือเปล่านี่เราจะมีทันไหมวะทัน สัญลักษณ์ของพระนเรศวรให้ดูนะคะ เดี๋ยว ขับไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็เข้าที่ ปั๊มปตท.อีก4 กิโลก็จะถึงแล้วนะคะจากจุดนี้ แล้วเรามาถ่ายกันต่อจากตรงนั้นนะคะ เราใกล้จะถึงปั๊มน้ำมันปตท.ซึ่งอยู่ตรงแยก ปากทางไปอำเภอสะเมิงแล้วนะคะ เราก็จะแวะปั๊มนี้ก่อนถ้าใครจะไม่แวะ ก็ขับไปอีกได้ค่ะแต่ไม่มีปั๊มแล้วนะ <laughs> ไม่มีปั๊มแล้วนะ ต้องปั๊มนี้แหละใครจะเข้าปั๊มก็ปั๊มนี้ซื้อน้ำขนมไปกรณีที่ใครไม่เคยไป อำเภอสะเมิงเหนือเอ้ยไม่ใช่อำเภอสะเมิงเหนือเนี่ยเห็นไหมไปไกลเลย สำหรับใครที่ไม่เคยไปตำบลสะเมิงเหนือนะคะ ก็แนะนำให้แวะปั๊มนี้ก่อน เห็นป้ายทางหลวงไหมคะเขียวแต่ไกลนะคะตรงไปเป็นอำเภอแม่แตงนะคะส่วนเลี้ยวซ้ายเป็นอำเภอสะเมิงค่ะเราจะแวะปั๊มปตท.ที่นี่ก่อนนะคะ เห็นชัดไหมเนี่ย เราก็จะเข้าห้องน้ำเหมือนกันเตรียมเสบียงเช่นกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปกันต่อจ้า ที่นี่มีอะไรบ้างอ้าวเราแวะ เติมน้ำมันด้วยใช่ไหมที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ มีร้านมนนมสด
791เต็มถังครับ
มองจากล่อง แล้วก็มี
ฝากเช็ดด้วยครับ
ก๋วยเตี๋ยวคำหวาน แล้วก็มี กาแฟอเมซอนนะคะ ต่อมามีเดลี่ควีนด้วยนะคะแล้วก็มีพิซซ่าคอมพานีมี KFC แล้วก็มีเซเว่นอย่างที่เห็นกัน สวยดีแล้วก็ปั๊มนี้ดีนะเขาจะเช็ดกระจกให้ทุกท่านคะเขาจะเช็ดกระจกให้ ถ้ามาแบบเลอะๆเลยอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเช็ดให้นะเรามาทีไรเขาก็เช็ดให้แต่เรามักจะบอกเขาว่าไม่ต้องเช็ด แต่วันนี้คงต้องเช็ดแล้วแหละ นี่เขาเช็ดกระจกหลังด้วยนะจ๊ะทุกท่าน โฆษณานะเราชอบมาปั๊มนี้เช็ดกระจกให้บริการดีดี โอเคเดี๋ยวออกจากปั๊มค่อยถ่ายต่อนะจ๊ะ เรากำลังจะออกจากปั๊มปตท.แล้วนะคะ หลังจากที่ซื้อของกินไว้มากมาย ซึ่งรวมแล้วเป็นน้ำ1ขวด พอเลี้ยวออกมาจากปั๊มนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายเลย เราไม่ตรงไปนะจ๊ะ ตรงไปก็จะเป็นอำเภอแม่แตงนะคะ เราจะไปอำเภอสะเมิงกัน เลี้ยวซ้ายนะคะ หน้าตาถนนจะประมาณนี้นะคะ ขับไปอีกสักแป๊บหนึ่งให้ถึงตำบลแม่แรมค่ะ แถวนี้สถานที่ท่องเที่ยวคือเยอะมากเลยนะ ถ้าไม่มีโควิดคือวันนี้ก็เที่ยวสนุกแหละ แต่เนื่องจากติดโควิดจ้า ไม่ได้เที่ยวที่ไหนเลย หรือบางร้านบางสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็ปิดไปแล้วนะคะ อดค่ะ เส้นนี้สนุกนะ คือถึงแม้เราจะเข้ามาทางอำเภอสะเมิงใช่ปะ แต่เขาจะมีเงาะแม่แตงมาขายแหละ เดี๋ยวสักพักเราจะเจอร้านขายเงาะแม่แตง นี่มีร้านกาแฟอยู่มุมหัวมุมนี้ชื่อว่าอะไรอะ มันเป็นใบออคิดอะมันเป็นเขาใช้ชื่อว่าใบออคิด ร้านเก๋ๆนะคะ นี่ช่วยโฆษณาไปตลอดทางนะ เนื่องจากเราอยากให้เขาขายได้ขายดีและอยู่กันนานๆ ร้านเก๋ๆเยอะมากเส้นนี้ ถ้ามาจากทางหางดงนี่ก็การไป ตำบลสะเมิงเหนือนี่คือไกลนะคะ ให้มาทางอำเภอแม่ริมนี่จะใกล้ แล้วเราก็จะเจอแยก เขาเรียกว่าแยกสะเมิงสายเก่านะคะ ไปทางซ้ายเนี่ยที่มีรถโผล่ออกมาเนี่ยนะคะ ก็จะไปสายเก่า เราก็มาสายใหม่จำได้ง่ายดูที่ปั๊มปตท.นี่แหละค่ะ ไม่ต้องสายเก่าอะไร แต่ว่าเผื่อบังเอิญใคร ปักหมุดเป็น GPS มาจากในเมืองอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้เข้ามาทางเส้นสายเก่าแล้วงงทำไมฉันไม่เจอปั๊มปตท.ก็คือมาทะลุจากทางแยกเมื่อกี้นะคะ อย่างง ถ้างงก็ขับรถไปอีกหน่อยก็จะเจอปั๊ม PT ซึ่งมันก็จะผ่านแยกที่เราจะเลี้ยวไปแล้วด้วยอะ แต่ก็ไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แถวนี้ร้านกาแฟเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเส้น สะเมิงสายเก่าเมื่อกี้เข้าไปก็มีหลายร้าน ร้านแอนแอนนี่น่าสนใจแนะนำสุดนะคะ ไปบ่อย เขาขายเสื้อผ้ามือสองของญี่ปุ่นด้วย อันนี้แวะบ่อยแต่ตั้งแต่โควิดมาพี่เขาก็ปิดร้านนะจ๊ะ ยังไม่เปิดให้ใครไปเยี่ยมชมแล้วก็แวะไปกินกาแฟเลย เนี่ยขับไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ใครจำอะไรไม่ได้ก็ GPS เลยจ้ะ ปักหมุดไปที่อบต.สะเมิงเหนือนะจ๊ะ อีกไกลไหมหว่า ไม่ไกลแล้วนะ เราก็ไปด้วยกันเรื่อยๆเลยนะ ใครมีคำถามถามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตอบ เมื่อกี้เกิดใครลืมซื้ออะไรที่เซเว่นอะไรเงี้ย เห็นไหมเริ่มมีร้านเงาะ มีทั้งเงาะทั้งลำไยคุณ นี่เราอยู่เทศบาลตำบลแม่แรมนะจ๊ะ เรากำลังผ่านเทศบาลตำบลแม่แรม แล้วก็พอลงจากตรงนี้มาเราก็จะเจอเซเว่นอีเลฟเว่นนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้ซื้อน้ำเมื่อกี้มาซื้อที่นี่ได้ ที่นี่มีห้องน้ำด้วยนะ ใครหลุดห้องน้ำจากตรงเมื่อกี้มาตรงนี้ต่อได้เหมือนกันนะ ตรงมาเรื่อยๆจ้า มีร้านของกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะไปหมด แต่ชอบไม่ชอบหรือเปล่าไม่รู้ เราไม่เคยแวะอะเราตอบไม่ได้นะ ลำไยช่วงนี้ก็จะเพียบนิดนึงนะจ๊ะ นี่เราก็จะมาถึงแล้วทางแยกผ่านนิ่มเงินด่วนเงินกู้นี้ เราก็จะเจอทางเข้าแล้วนะจ๊ะ ทางไปน้ำตกตาดหมอก ใครงงๆปัก GPS ไปโน่นไกลไป ปักไปน้ำตกตาดหมอกก่อนจ้ะ เดี๋ยวเลย ในนี้มีสุกันธรารีสอร์ทที่เมื่อก่อนขึ้นชื่อ ใช้คำว่าเมื่อก่อน ทุกวันนี้ก็เงียบๆ แต่เขาก็สวยอยู่นะ ไม่เคยเข้าไปแหละ เคยมีความใฝ่ฝันว่าจะไป สมัยก่อนเนี่ยราคาสูง <laughs> จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ไปพักเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะขับไปเรื่อยๆเลยนะคะ เรื่อยๆ ใช้คำว่าเรื่อยๆ ถ้ามาช่วงฤดูหนาว ก็สนสอง น่าจะเป็นสนสองใบ ก็จะดูสวยงามอย่างเป็นพิเศษกรณีมาเส้นนี้ แล้วก็มีที่กินร้านข้างทางอะไรเงี้ย เก๋ๆอยู่ 2-3 ร้านนะคะ เดี๋ยวพอใกล้จะถึงทางแยกไปม่อนแจ่ม เราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขับไปเรื่อยๆ บนถนนสายนี้ไม่มีทางแยกอื่นใดนะคะ เรามาถึงหมู่บ้านแม่ขิแล้วนะคะ ชื่อว่าแม่ขิขอไข่สระอินะคะ ใกล้ละใกล้ละจะถึงทางแยกไปม่อนแจ่ม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้มีหมอกด้วยค่ะทุกท่าน เมื่อกี้ฝนตกก่อนหน้าที่เราจะมานะคะ มันก็จะมัวมัวนิดนึง แล้วก็อาจจะเป็นละอองฝนก็เป็นได้แต่ที่เรากำลังเดินทางมานี่ไม่ตกนะ บรรยากาศดีไหมเห็นปะเหมือนสวิตเซอร์ land เคยไปถามว่าเคยไปสวิตเซอร์ land ไหมก็ไม่เคย อ้าวฝนตกจริงด้วย ฝนก็ตกโปรยปลายนิดนึง ทางก็ รถสวนกันได้ ประมาณเนี้ยค่ะ2เลนนะคะ บรรยากาศก็ดีหน้าหนาวหน้าหนาวบรรยากาศดีมากเอาอย่างนี้ หนาวด้วยเส้นนี้หนาวนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะถึงละ สักครู่นะจ๊ะ แล้วเราก็เจอไก่กุ๊ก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 ไก่ก็ผ่านไปจ้ะ นี่ไก่ป่า <laughs> อยู่ในป่า เราก็จะเจอต้นสนหลัง น่าจะเป็น สนสองใบ เนี่ยค่ะโครงการหลวงหนองหอยเราจะเจอป้ายนะคะแล้วก็เขาก็จะมีป้ายว่าไปทางซ้ายนะคะโครงการหลวงหนองหอยแล้วก็ม่อนแจ่มก็จะมีทางแยกให้นะคะ ทางแยกอยู่ตรงนี้ก็จะไปม่อนแจ่มได้นะคะแต่เราจะตรงไปจ้า ตรงไปเรื่อยๆตามถนนเส้นนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราก็ จะบอกอีกทีค่ะ <laughs> นี่ขับไปเรื่อยๆนะคะ และแล้วนะคะทุกท่านเราก็มาสิ้นสุดตรงทางที่ ตอนนั้นอ่ะจำได้ไหมคลิปก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าเนี่ยจากตำบลแม่แรมมันจะมาถึงตรงนี้แหละก็นี่ไงที่ไปซ้ายไปอำเภอสะเมิงใช่ไหมคะแล้วก็ขวาไปตำบลแม่สาบนั่นเองนะคะเราก็ตรงไปนี่ก็จะเป็นก็จะซ้ำแล้วนะถนนจะซ้ำแล้วนะ เราก็จะไป สุดท้ายที่สุดเราก็จะไปเจอ กับหมู่บ้านป่าลานนะคะที่ทางแยกสุดท้ายปลายสุด ก็ให้ตามไปดูคลิปนั้นดีไหม <laughs> ก็ไม่ต้องเนาะก็ผ่านไปอะค่ะก็ตรงไปเรื่อยๆแหละก็ปักหมุดไปนะถ้าปักหมุดเป็น อบต.ก็จะเป็นเหมือนวันนั้นแหละหรือว่าปักหมุดที่ดินใดๆก็ตามที่มีในคลิปของกลอยก็ตามหรือคลิปของคนอื่นอื่นใดก็ตามที่ เขาขายที่ดินกันที่สะเมิงเหนือก็จะหน้าตาเนี่ยแหละค่ะท่านก็จะต้องมา บนถนนเส้นนี้เช่นเดียวกับที่เรากำลังพาท่านมานี้นะคะ เราจะลาแล้วแหละก็ไม่มีอะไรก็ขับไปอีกนิดหน่อยเราก็จะเจอแล้วท่านปักหมุดที่ไหนก็ไปที่ตรงนั้นได้เลยนะคะ คลิปวันนี้แค่นี้แล้วนะเดี๋ยวที่ดินก็จะขึ้นให้ดูเรื่อยๆนะคะช่วงนี้มีคนฝากขายเยอะมากแต่ได้ถ่ายที่ไหนบ้างได้ไปที่ไหนบ้างหรือถ้าไม่ได้ไปที่ไหนก็ไปตามที่ เพจ Facebook นะคะ Gloy in Wonderland ก็จะมีภาพนิ่งโฉนดบ้างแล้วก็บอกรายละเอียดการขายที่ดินในแต่ละแปลงโดยที่ เราไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอให้ท่านได้ไปอ่านกันแล้วก็เลือกกันนะคะอย่างเช่นตอนนี้เราก็มีหลายแปลงมากๆเลยเดี๋ยวทยอยลงให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ